ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พื้นที่ทั้งหมด สี่หมื่นยี่สิบหก ไร่ พื้นที่เพาะปลูกข้าว สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ไร่ คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากอดีตที่มีการใช้ต้นทุนการผลิตข้าวที่สูง แต่กลับได้ข้าวคุณภาพที่ไม่ดีเท่าที่ต้องการ สู่การผลิตข้าวที่ได้รับรองมาตรฐานการผลิตข้าวที่ดี และใบอนุญาตขายเมล็ดพันธุ์ควบคุมจากกรมวิชาการเกษตร พร้อมเปิดบ้านเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจอื่นๆได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านนาจึงจัดตั้งศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ตามนโยบายของรัฐบาลและกรมส่งเสริมการเกษตร ที่ต้องการให้มีศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรในระดับชุมชน ที่จะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาการเกษตร ดูแลเกษตรกร และแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรต่างๆในพื้นที่
ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ข้าวชุมชนนะครับบ้านหนองตะลุมพุกในสมัยแรกๆนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็ดำเนินการโดยผมนายนรินทร์เบญจวงศ์นะครับก็ดำเนินการมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับจัดตั้งเป็นศูนย์ข้าวชุมชน มาจดวิสาหกิจชุมชนก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับชุดนั้นเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะครับพอมาจดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับก็ช่วยกันดูแลและฟื้นฟูนะครับเกษตรกรของเรานะครับให้ ลดต้นทุนการผลิตนะครับเพิ่มรายได้
จากวิสัยทัศน์กินข้าวหอม พร้อมผักเคียง เพียงเรียนรู้ สู่บ้านนา นำไปสู่การดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม เกิดองค์ความรู้ที่ปฏิบัติได้จริง เกษตรกรที่มาศึกษาเรียนรู้ที่สปก.สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าเกษตร ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน เกษตรกร องค์กรเกษตรกร สามารถเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย เพื่อปรับเปลี่ยนระบบการผลิตสินค้าเกษตรได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม บรรลุวัตถุประสงค์ สาม เป้าหมายหลัก ได้แก่ Reduce ลดต้นทุนการผลิต Increase เพิ่มผลผลิตและมูลค่าของข้าว Produce ผลิตเมล็ดพันธุ์และข้าวคุณภาพ ได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนผ่านฐานเรียนรู้
หลังจากที่เราดำเนินการกิจกรรมของศูนย์ข้าวชุมชน นะครับมาจนถึงปีพศสองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ในปีนั้นเราได้ประกวด Smart Farmer เกษตรกรปราดเปรื่องด้านข้าว ประจำจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ซึ่งทางผมเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็น Smart Farmer นะครับในปี ห้าเจ็ด แล้วก็เริ่มดำเนินการนะครับ อบรมถ่ายทอดหลักวิชาการให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาเรียนรู้นะครับ จัดตั้งเป็นศูนย์สปก โดยใช้ฐานเรียนรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ในศูนย์สปกของเราก็คือมี ห้า ฐานการเรียนรู้นะครับ ฐานที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของดินปุ๋ยชุมชน เราเปิดเป็นธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ ด้วยนะครับ รวมถึงการทำน้ำหมัก นะครับ การใช้แม่ปุ๋ยปุ๋ยสั่งตัด นะครับ ตามค่าวิเคราะห์ของดิน นี่คือฐานที่หนึ่งนะครับ ร่วมกับกรมพัฒนาที่ดิน แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ที่ทำร่วมกัน ส่วนในฐานที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ อ่า ก็คือในส่วนนี้ก็จะมีการรวบรวมนะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีนะครับ ส่งให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครนายก อีกส่วนหนึ่งก็จะไว้จำหน่ายที่ศูนย์รวมถึงแปรรูป นะครับ ก็จะเป็นใน ในส่วนของฐานที่สองก็คือการผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับผม ส่วนในฐานที่สาม นะครับ อันนี้เราก็ทำงานร่วมกันนะครับ ก็คือสร้างเป็นศูนย์สชช แล้วก็สดปช นะครับ ก็จะเป็นการป้องกันกำจัดศัตรูพืชชุมชน โดยใช้สารชีวภาพชีวพันธุ์ นะครับ ก็จะเป็นบิวเวอเรียไตโคเดอร์มานะครับ แมตตาไลเซียม ที่ซึ่งเรียนรู้แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ร่วมกับ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร นะครับ ส่วนในฐานที่สี่นะครับ ก็จะอันนี้ก็เป็นเครื่องสีนะก็มีการแปรรูปสีเป็นข้าวกล้องขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็เป็นไรซ์เบอร์รี่ รวมถึงแปรรูปข้าวสารนะครับ ที่ซึ่งตรงนี้ของเรามีตลาดชัดเจน นะครับ มีตลาดที่สั่งซื้อในพื้นที่แล้วก็ข้างเคียงนะครับ รวมทั้งถึงจังหวัดต่างๆที่เข้ามาซื้อกับเรานะครับผม อันนี้เป็นฐานที่สี่นะครับ ส่วนในฐานที่ห้านี่ อันนี้จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะมีเป็นปลูกพืชหลังนา เป็นเลี้ยงปศุสัตว์นะครับ ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ ในด้านของผัก นะครับ กับตอนนี้เราทดลองกันอยู่ก็เป็นข้าวโพดหวานนะครับ พันธุ์ไฮบริดนะครับ ใช้อายุอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ ศูนย์สุดท้ายนี้นะครับ ในศูนย์ของเรานะครับ ที่ทำกันอยู่ ก็จะเป็นการผลิตข้าวครบวงจรนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะครับ จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับเราที่นี่นะครับ ก็ยินดีนะครับ สองสามสี่ หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ ขอบคุณมากครับ